สวัสดีค่ะ ก็ นานแล้วเหมือนกันนะคะไม่ได้มาพบพูดคุยกับท่านผู้ชมเหมือนอย่างวันนี้ แล้วก็ นานแล้วเหมือนกันที่หนังของเปิ้ลไม่ได้ออกมาฉายเลย ครั้งนี้เวลานี้มีเลดี้ฝรั่งดองฉายกำลังออกฉายอยู่นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับ ทุกๆท่านที่ให้ความสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเอาไปบูชาพระ ก็ ไม่ทราบจะยังจำได้กันอยู่ หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะว่า เปิ้ลเคยสัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่า สัญญาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยังเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลลานนาว่า เปิ้ลหายเจ็บแล้วเปิ้ลจะมารายการนี้ ร้องเพลงให้ท่านผู้ฟัง ฟังกันอีกครั้งหนึ่งคือเพลงที่วันนั้นร้องที่โรงพยาบาลลานนานะคะ เชิญรับฟังเลยค่ะ กลับมาคราวนี้คือความหวังใหม่ เจ็บปวดหรือไทยเพียงไหนเธอคงจะรู้ เก็บความเจ็บช้ำไว้มาร้องกู เพื่อให้เธอรู้ฉันรักเธอเพียงไหน คิดจะละทิ้งรักไปแสนไกล แต่หัวใจ ฉะไหนจึงพร่ำเรียกหา ให้คน กับคนที่เขาทิ้งให้เชือนชา มาร้างราจากฉันไปเช่นไร สงสารฉันเถิดชีวิต ฉันใช่คนผิดใหญ่จึงคิดบั่นหัวใจ ให้ใครคนนั้นยื้อแย่งรักไป ยื้อแย่งไป ฉะไหนจึงไม่เมตตา ปล่อยให้หัวใจฉันต้องร้าวรานกลายเธอเดินผ่านเหยียบย่ำความรักฉันไป กว่าเธอจะรู้ทำฉันช้ำใจ คงสายเกินไป ความหวังสุดท้ายลางเลือน จบดื้อๆอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอบคุณจ้ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มือเย็นจัง ขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ โอ้โห ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนะคะพี่เปิ้ลจ้ะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ โอ้โห ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะ ยิ่งกว่านะยิ่งกว่าสายันอีก ขอบคุณจ้ะโอ้โหขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ ไม่มีอีกแล้วเหรอจ๊ะ ได้ค่ะขอบคุณมากมาก ได้จ้ะได้จ้ะได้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 
ก็ขอปรบมือดังๆให้กับน้องจารุณี สุขสวัสดิ์หรือน้องเปิ้ลค่ะ
ขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ
ค่ะเป็นไงคะ
ก็ยังตื่นเต้นนะจ๊ะแม้ว่าจะ ตั้งใจจะมาร้อง20 เพลงนะ
จริงป่ะคะ
เพลงเดียวก็แบบ
ค่ะก็นี่คือคำมั่นสัญญาจากคุณจารุณี สุขสวัสดิ์แล้วก็มาตามคำมั่นสัญญาแล้วแล้วก็แฟนๆนะคะไม่ใช่ว่าวิญญูจะหวงหรือน้องเปิ้ลจะหวงตัวนะคะมาคล้องพวงมาลัยหรือมา สวมกอดอะไรก็เบานิดนึงเนื่องจากว่าทั้งตัวของน้องเปิ้ลเนี่ยถ้าว่ามี
มีเหล็กอยู่ เกือบฟุตนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ดีใจแทน วงการภาพยนตร์ไทยนะคะที่น้องเปิ้ลเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วก็ยังกลับมาเป็นนางเอกยอดนิยมของวงการบันเทิงตลอดไป ของวงการภาพยนตร์ไทยตลอดไปใช่ไหมคะ
แข็งแรง
แข็งแรงทำไมใช่ไหมแข็งแรง
แข็งแรง
ค่ะทราบว่าน้องเปิ้ลไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้ พาเพื่อนรักมาด้วยคนหนึ่งค่ะก็เดี๋ยวดูดีกว่าค่ะเป็นใคร
ค่ะก็ขอเชิญพบกับเพื่อนรักของคุณจารุณี สุขสวัสดิ์ขอเชิญเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็คือ คุณพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ สงสัยพี่ยูยังพูดอะไรไม่ได้ซะแล้วน้องเปิ้ลจ๋า
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าน้องน้อย
ค่ะบรรยากาศก็รู้สึกว่าจะ เป็นธรรมชาติแล้วก็ชุลมุนนิดหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะเห็นแล้วว่า น้องเปิ้ลนี่เป็นขวัญใจของวงการภาพยนตร์จริงๆเลยนะคะรู้สึกแฟนจะมากันอย่างมากมาย
มากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อีกพวงนึงอีกพวงนึง
ค่ะ น่ารักเหลือเกินนี่คือมาลัยน้ำใจนะคะที่ นางเอกนะคะจะเป็นวงการภาพยนตร์แล้วก็เป็นรุ่นพี่ของคุณพร้อมพงษ์แต่จริงๆแล้วเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันค่ะ
ค่ะ พี่บรรยูก็จะ ขอแทนตัวเลยนะคะว่าเป็นพี่บรรยูก็อยากจะ อย่าใช้คำว่าสัมภาษณ์เลยนะคะว่าคุยกันนะคะอย่างเป็นธรรมชาติว่าคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยค่ะ ดีใจมากไหมคะที่ว่าภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องเลดี้ฝรั่งดองเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ที่ก้าวมาสู่วงการภาพยนตร์ไทยแล้วก็ได้รับความ ต้อนรับแล้วก็ยืนเป็นพระเอกได้อย่างเต็มตัวและภาคภูมิ ดีใจมากไหมคะ
ดีใจมากครับคือตั้มตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้รับ
ชื่อเล่นใช่ไหมคะตั้มค่ะ
ครับชื่อเล่นตั้มครับคือตั้มก็ไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนคนดูอย่างล้นหลามคือวันที่ฉายรอบแรกวันที่2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนไปดูกัน
แต่สงสัยอยู่จะต้องยืนบนนี้นะคะถึงจะเข้า
เต็มโรงภาพยนตร์เลยครับแล้วก็
ค่ะเต็มเลยนะคะเสริมค่ะ
และบัตรจองเฉพาะวันที่ 3-4 ก็เต็มมากเลยฮะ
ค่ะ
หลายโรงเลย
ค่ะ
ทำให้รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ
ค่ะแล้วก็ลองถามที่น้องเปิ้ลว่าตั๋วจองใช่ไหมคะที่ว่าจองล่วงหน้าบุ๊กล่วงหน้านี่ทราบว่ารอบเที่ยงนี่เต็มเป็นอาทิตย์เลย
ค่ะอย่างนั้นนะคะแต่เปิ้ลยังมีโอกาสไปน้อยหน่อยได้ตั้มช่วยได้มากกว่าจ้ะเพราะเปิ้ล
ใช่ไหมคะ
ยังต้องไปถ่ายหนังบ้างแล้วก็เมื่อวานก็ไม่สบายก็ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไป ตั้มวิ่งคนเดียวจากทุกโรงเลย
ค่ะแล้วก่อนที่จะมารายการรวมดาวสาวสยามทราบว่าก็ไป
ไปจองตั๋วที่พาราไดซ์
รับจองตั๋วที่พาราไดซ์ใช่ไหมคะ
ครับ จองตั๋วที่พาราไดซ์
แล้วก็จะตลอดไปป่ะคะวันไหนบ้างคะเนี่ยที่จะไปละ
ก็ตอนนี้ตั้มก็มีโปรแกรมว่าจะพยายามจะไปเรื่อยๆฮะคือพยายามพบปะกับ แฟนภาพยนตร์ ทุกโรงเลยเกือบทุกโรงฮะตอนนี้ที่ฉายเลดี้ฝรั่งดอง
มีที่ไหนบ้างนะคะที่ฉาย
ตอนนี้ก็มีเอเทนเป็นโรงหลักก็พาราไดซ์นครหลวงรามาสิริรามากรุงเกษมและก็ลาดพร้าวสะพาน2
ค่ะ ค่ะ ค่ะตามโรงภาพยนตร์ดังกล่าวนี้นะคะจะพบกับ คุณพร้อมพงษ์หรือคุณตั้ม
ครับ
นะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนของคุณเปิ้ลจารุณีซึ่งจะมีคิวติดถ่ายจะเล่าให้ฟังสักสั้นๆได้ไหมคะว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จเนี่ยเบื้องหลังนะคะคือคุณพร้อมศิลป์เป็นผู้กำกับนะคะหรือว่าพี่พร้อมในวงการเนี่ยมีวิธีกำกับคุณตั้มยังไงหรือว่าพี่เปิ้ลคุณเปิ้ลช่วยอย่างไรบ้างนะคะช่วยเล่าเป็นแบบว่า
ครับ ครับ คือตอนแรกที่ตั้มเข้ามาเล่นหนังเนี่ยฮะตั้มก็ไม่มีความรู้ทาง
ค่ะ
การถ่ายทำภาพยนตร์มาก่อนเลยแล้วตอนที่เขาคัดเลือกตัวของศรีบุญเรืองฟิล์มเนี่ยตั้มก็ไปรับสมัครเสร็จก็เขาก็เริ่มที่บอกว่าถ้าสมัครแล้วก็ต้องมีการเก็บตัวเพื่อฝึกการแสดง
ค่ะ
เพราะถ้าดาราที่เราจะแสดงด้วยเนี่ยเป็นคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ซึ่งตอนนั้นแฟนๆภาพยนตร์ก็ทราบว่าเปิ้ลเนี่ยเป็นดาราที่เล่นหนังเก่งมากเลยฮะหาตัวจับยาก
ค่ะ ค่ะ
ที่สุดในรุ่นปัจจุบันเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเก่งอยู่ค่ะ
เก่งอยู่จนหาตัวจับยากที่สุด
ค่ะ
ได้ยากฮะ
ค่ะ เขินนะคะตอนนี้คุณเปิ้ลเขินนิดหน่อย
แล้ว อาพร้อมก็เลยให้ตั้มฝึกการแสดงกับอา
ค่ะ
พร้อมกับอาพรพจน์และพี่ต้อยเศรษฐาแล้วก็มีเปิ้ลเป็นคนแนะนำช่วยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรา เป็นเวลาที่เก็บตัวแล้วก็ฝึกการแสดงอยู่ประมาณ11เดือนฮะ
ค่ะ
11เดือนจึงจะได้เล่นเรื่องเลดี้ฝรั่งดองแล้วก็เป็นเวลาที่นานมากสำหรับตั้มฮะ
ค่ะ ค่ะก็ คือถ้าจะว่าเป็นเวลาที่นานนะคะแต่ก็คุ้มค่าเหลือเกินกับความสำเร็จนะคะที่คุณพร้อมศิลป์และคุณดาวน้อยศรีบุญเรืองเฝ้าเจรไน
ครับแต่
คุณพร้อมพงษ์ให้เป็นพระเอกเป็นเพชรน้ำหนึ่งของวงการภาพยนตร์ไทย ค่ะแล้วพี่คุณเปิ้ลมีช่วยยังไงบ้างคะเวลา
อย่างก่อนถ่ายนี่ฮะตั้มก็มีบทตั้มก็ปรึกษาว่า
ค่ะ
เปิ้ลนะในบทนี้จะทำยังไงอะไรเนี่ยเรา
ค่ะ
เขาก็แนะนำว่าควรจะ เข้ามาพูดลักษณะนั้นอะไรเนี้ยก็แนะนำตั้มตลอดเลยเหมือนเป็นพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งฮะ
ค่ะ
ก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ค่ะนี่ก็เป็น
เปลี่ยนเป็นมัน <laughs>
ที่มาของ
ครับ
คำว่าพร้อมพงษ์นพฤทธิ์
ครับพร้อมพงษ์
จากเลดี้ฝรั่งดอง
ครับ
คู่กับนางเอกสาวยอดนิยมจารุณีสุขสวัสดิ์ซึ่งขณะนี้เลดี้ฝรั่งดองได้รับความนิยมอย่างมากค่ะท่านผู้ชมคะวิญญูจะพูดจากใจอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ คือน้องเปิ้ลเนี่ยนะคะนอกจากมีพรสวรรค์ในด้านการแสดงแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ คือความกตัญญู ค่ะความกตัญญูนี้เป็นคุณสมบัติของคนไทยที่มีอยู่ประจำใจของคนดีค่ะอันนี้วิญญูเล่าเหตุการณ์ตอนที่น้องเปิ้ลประสบอุบัติเหตุ พอลงจากเครื่องนะคะที่มาจากเชียงใหม่เพื่อจะเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพ คือโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยนะคะ สิ่งแรกก้าวแรกที่คุณเปิ้ลไปนั่นก็คือไปกราบคุณพร้อมสินศรีบุญเรืองที่บ้านแทนที่จะไปโรงพยาบาลไปที่บ้านก่อนแล้วก็ตอนนั้นคุณพร้อมสินกำลังไม่สบาย ซึ่งไม่แน่ว่าจะหายไหมซึ่งขณะนี้หายแล้วเดินได้เป็นปกติอาจจะเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่เห็นคุณจารุณีไม่สบายยังไปกราบคิดตักที่บ้านอันนี้เป็นน้ำใจเป็นความกตัญญูซึ่งเป็นคุณสมบัติของคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ขอปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาแล้วค่ะจากช่อชะลูดมอบให้กับเลดี้ฝรั่งดองค่ะ
ค่ะ ช่อนี้นะคะ
ชอบ
สำหรับ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะข้างๆนี่ค่ะสำหรับน้องเปิ้ลหรือคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ขอให้ยืนยงเป็นดารายอดนิยมของวงการภาพยนตร์ไทยต่อไปค่ะ
นี่สำหรับคุณพ่อมิตรนะคะ
พร้อมพงษ์ คุณนกคุณยืนห่างๆได้แล้วค่ะเช่นกันนะคะช่อนี้จากรวมดาวสาวสยามขอแสดงความยินดีกับพระเอกคนใหม่ของวงการภาพยนตร์ไทยนั่นคือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์จากเลดี้ฝรั่งดองค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปขายได้เลย
ก่อนจากในวันนี้ก็อยากจะให้คุณจารุณีและคุณพร้อมพงษ์ลาแฟนผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะจะมีอะไรพูดก่อนจากไหมคะ
เยอะๆเลย
เดี๋ยวเปิ้ลก่อน เปิ้ลขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ
เชิญเลย
กำลังใจที่ทุกๆท่านให้แล้วก็ที่ทุกๆท่านให้การสนับสนุนเลดี้ฝรั่งดองนะคะแล้วก็ พระเอกพูดแล้วค่ะ
ตั้มก็ขอขอบคุณ แฟนๆในห้องส่งนะครับและก็แฟนภาพยนตร์ทางบ้านที่ได้ ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วหรือ <laughs> กำลังจะไปชมอยู่ที่ ไปพิสูจน์อีกทีว่าตั้มจะเข้าวงการภาพยนตร์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตั้มขอขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้ววิญญูก็ขอขอบคุณคุณพร้อมศิลป์และคุณดาวน้อยแห่งศรีบุญเรืองฟิล์มที่กรุณาให้คุณจารุณีและคุณพร้อมพงษ์มาพบกับแฟนๆผู้ชมทางบ้านขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอปรบมือดังๆให้กับคุณจารุณีสุขสวัสดิ์